สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูพึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเคาะบอลกระดอนพื้น เอ๊ะมันทำยังไงนะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะคะ และจะมีทุกๆสัปดาห์ก็คือลูกบอลค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เตรียมลูกบอลให้เด็กๆนะคะ เราจะใช้ลูกบอลในคลิปนี้คลิปแรกและจะใช้คลิปต่อๆไปอีกหลายๆ ครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นหาอุปกรณ์ ลูกบอลไม่ว่าจะเป็นลูกบอลนิ่มหรือลูกบอลอะไรก็ได้นะคะ ที่จะสามารถมาเรียนร่วมกันกับสัปดาห์นี้ได้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเคาะบอลกระดอนพื้นเอ๊ะทำยังไง จับบอล แล้วเคาะลงไปไม่ใช่เคาะแบบนี้นะคะเคาะคือการทิ้งบอลลงไปแล้วเราก็จับ ทิ้งบอลจับ ทิ้งบอลจับ ยื่นให้มั่นคงนะคะอาขานิดนึงจับทิ้งบอลไปข้างหน้า ไม่ทิ้งบอลไปด้านข้างนะคะ เพราะว่าบางบอลบางคนมันมีการเด้งมากเกินไป ถ้าเด้งมากเกินไปเราจับมันก็จะ ไม่ค่อยจะตรงกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือฝึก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 หลายๆ ครั้ง ฝึกเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปส่งคุณครูค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเคาะบอลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเคาะแล้วจับในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะ